สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลประจำวันครับวันนี้เจอกันในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับหนึ่งตัววันนี้ไปที่ลาลิก้าสเปนแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านรับการไปเยือนของอาราเบสนะครับผมก็จะเล่นกันในเวลา สี่ทุ่มสิบห้านาทีครับทางด้านของแอตมาดริดตอนนี้อยู่อันดับสี่ครับมีอยู่สามสิบแปดแต้มซึ่งในบ้านเนี่ยสถิติค่อนข้างโหดเลยนะครับเก้าเกมเนี่ยชนะแปดเสมอหนึ่งนะครับส่วนอาราเบสเนี่ยอันดับสิบเจ็ดอยู่ในโซนตกชั้นนะครับสิบเก้าคะแนนจากสิบเก้าเกมเก้าเกมเยือนชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปเจ็ดนะครับผม แอตเลติโกมาดริดล่าสุดเล่นในโกปาเดเลครับบุกไปทุบเอาชนะลาโกรุญญามาได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนอาราเบสก็ชนะราโยบาเยกาโนมาได้ครับในศึกโกปาเดเล สองศูนย์ เช่นเดียวกันครับเกมนัดที่แล้วเนี่ยแอตเลติโกมาดริดก็มีการพักผู้เล่นบางตำแหน่งไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอเล็กซานเดอร์ซอลอตนะครับที่โดนพักนะยานโอบรักนะครับเกมนี้เนี่ยซอลอตน่าจะกลับมายืนคู่กับฮูเลียนอัลวาเรสในตำแหน่งหน้าเป้าเหมือนเดิมนะครับส่วนอาราเบสนะครับมีเจ็บแค่ลูคัสบอยนะครับที่เหลือก็จะมีไอตอร์มานาสนะครับอันเตโอมาติเนสที่พร้อมสัตว์ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง วันนี้เนี่ยแอตเลติโกมาดริดต้องชนะสองประตูขึ้นไปครับชนะแค่ประตูเดียวจะหูแหว่งนะครับซึ่งเกมนี้ผมคิดว่าแอตเลติโกมาดริดมีเปอร์เซ็นต์ชนะค่อนข้างจะสูงมากอยู่แล้วครับแล้วก็โอกาสชนะขาดก็คิดว่าสูงเช่นเดียวกันครับจากเกมรุกที่ทำได้ดีครับแม้ว่าฮูเลียนอัลวาเรสเนี่ยอาจจะฝืดไปหน่อยในช่วงหลังนะครับแต่ว่าเกมนี้ภาพรวมแอตเลติโกมาดริดก็ยังน่าจะชนะขาดลอยได้ครับเชียร์ที่เจ้าบ้านครับแอตเลติโกมาดริดครับ
สวัสดีแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับฟุตบอลค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มกราคมนะครับก็ยังมีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่หลายรายการด้วยกันนะครับโดยโดดที่ผมคัดมาฝากนะครับเป็นศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับไปที่คู่ของสตุตการ์ดนะครับพบกับยูเนียนเบอร์ลินนะครับสตุตการ์ดเองตอนนี้เล่นมา สิบเจ็ด นัดมีอยู่ สามสิบสอง แต้มนะครับขณะที่ยูเนียนเบอร์ลินเองก็เล่นมา สิบเจ็ด นัดมีอยู่ ยี่สิบสาม แต้มนะครับ โดยทางด้านของสตุตการ์ดเนี่ยผลงานช่วงนี้ กำลังยอดเยี่ยมเลยนะครับกลับมาจากพักเบรกหนีหนาวเนี่ยชนะมา สอง นัดติดต่อกันเกมล่าสุดของสตุตการ์ดนะครับเป็นเกมที่เล่นในถิ่นชนะแฟรงก์เฟิร์ต สามประตูต่อสองครับขณะที่ทางด้านยูเนียนเบอร์ลินเนี่ยกลับมาจากพักเบรก หนีหนาวเนี่ย เสมอ สองนัดรวดครับ โดยเกมล่าสุดของยูเนียนเบอร์ลินน่ะเป็นเกมที่บุกไปเสมอ เอาบวก หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ โดยสถิติเก่าๆคู่นี้เนี่ยสตุตการ์ดเนี่ยเล่นในบ้านชนะยูเนียนเบอร์ลินตลอดครับ นอกจากเป็นเกมเยือนเท่านั้นเองที่แพ้ ผมยังดูว่าเกมเนี้ยสตุตการ์ดยังแข็งแกร่งกว่าช่วงนี้เนี่ยเกมรุกดุดันไว้ใจได้ นัดนี้ชนะแน่ครับ ผมให้เชียร์ไปที่สตุตการ์ดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีแฟนๆบอลเซียนทุกท่านครับ ตัวที่เลือกมาวันนี้เป็นศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับ เกมคู่ระหว่างเรอัลโซเซดาดพบบาร์เซโลนาครับ ลงสนามเวลา สามนาฬิกาตรง ซึ่งเจ้าถิ่นโซเซดาดอยู่ในโซนกลางตารางนะครับ สิบเก้า นัด ยี่สิบเอ็ด คะแนนครับ ขณะที่บาร์เซโลนาจ่าฝูงครับ สิบเก้า นัด สี่สิบเก้า คะแนน กับผลงานที่ผ่านมาเนี่ยโซเซดาดนะครับ ห้าเกมหลังสุดไม่แพ้ใครนะครับ ชนะ สาม แล้วก็เสมอ สอง ล่าสุดในศึกโกปาเดเรก็เอาชนะโอซาซูน่าได้นะครับในการดวลลูกที่จุดโทษนะครับขณะที่บาร์เซโลนาก็ชนะมา ห้า เกมติดต่อกันแล้วนะครับ ในโกปาเดเรก็บุกชนะลาซินซานาเดมา สองศูนย์ นะครับ ก่อนหน้านั้นก็ไปคว้าแชมป์ซูเปอร์คัพมาด้วยการชนะเรอัลมาดริด สามสอง ซึ่งตามสถิติการเจอกันคู่นี้เนี่ยบาร์เซโลนาดีกว่าชัดเจนนะครับ ชนะมา สี่ จาก ห้า ครั้งหลังสุดที่พบกันครับ วันนี้เงื่อนไขก็ให้บาร์เซโลนาต้องมี หนึ่ง ประตู ดูแล้วก็มองว่าไม่น่าพลาดนะครับ กับขุมกำลังชุดนี้ที่พร้อมมากนะครับ ลามินยามาล เฟมินโลเปส ราฟินยาหน้าเป้าเป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับ ก็ดูแข็งแกร่งครับ โอกาสชนะมองว่าสูง ดูไปที่ประตูที่สองนะครับ คู่นี้เลือกบาร์เซโลนาครับ
สวัสดีครับ ฟุตบอลที่มาฝากกันเป็นกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับ เอซีมิลานจะเปิดบ้านเจอกับเลชเช่ก่อนแมตช์การแข่งขันเป็นมิลานดูดีกว่า ต้องชนะขาดลอยเท่านั้นนะครับ ถึงจะสมศักดิ์ศรีถึงจะแฮปปี้ครับ ถ้ายิงเฉือนเจ็บทันทีนะครับสำหรับเจ้าถิ่น มิลานเนี่ยรั้งอันดับสองรองจ่าฝูงครับ ส่วนเลชเช่อันดับสิบเจ็ดถือว่ามีความห่างมากนะครับ บอลเมื่อวันเสาร์มีพลิกหลายคู่เช่นเดียวกัน แต่ผมรู้สึกว่าคู่นี้เนี่ยยังไงมิลานก็ได้เปรียบนะครับ พวกเขาสามารถโฟกัสกับเกมลีกได้พอสมควรครับ แล้วก็คู่แข่งอย่างเลชเช่เนี่ยศักยภาพก็ถือว่าไม่ได้มีอะไรมากมาย มิลานต้องทำให้ดีที่สุดในเรื่องของการลุ้นแชมป์นะครับ นี่เป็นปีที่เรื่องของคู่แข่งอะไรต่างๆ ก็ลดทอนประสิทธิภาพครับ มิลานเองเนี่ยอาจจะไม่ถึงขั้น top form แต่ก็เป็นทีมที่ดี ถ้าเกิดเล่นในลีกตัวเองอย่างเดียวเนี่ย ผมว่าพวกเขามีลุ้นความสำเร็จได้นะครับ ฉะนั้นคู่นี้ผมขอมองไปที่ เอ ซี มิลานครับ ว่าจะทำได้ดีพอในวันนี้ครับ มองไปที่ เอ ซี มิลานครับ นี่ทั้งหมดของพวกเราในวันนี้นะครับ มีความสุขดูแลสุขภาพแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันเหมือนเช่นเคย สวัสดีครับ